เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม ARK Survival Valhalla นะครับก็เดี๋ยวในวันนี้นะครับเราจะมาต่อภารกิจนะครับที่ได้ค้างคาไว้นะครับจากเมื่อ part ที่แล้วกันเลยนะครับผม ไม้บนเกาะนี้มีหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยแต่เกาะนู้นมีแน่นอน เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนก่อนนะครับ พา raptor มาด้วยไป raptor ตามพี่มา อัด damage ไปก่อนเลย แล้วก็เลือดโอเค เลือดเอาไปสัก สองหมื่น speed ครับ speed ตอนนี้ไปหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ตัวที่น่ากลัวจริงๆก็จะเป็นพวกซอมโดโดนะครับน่ากลัวมาก ส่วนในพวกตัวธรรมดาพวกนี้น่าจะชิวๆไหวอยู่ เดี๋ยวเราจะสั่งให้ raptor เราลุยนะครับ raptor เต็มตัว raptor จัดการพวกมันเลยลุยฆ่ามันเออนั่นแหละดีมากกัดไปกัดไปเรียบร้อย คาโนด้านนี้ต่อเลยดีกว่ามั้ง ต่อเนื่องเลยต่อเนื่องเลยเร็ว ลุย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 จัดไป วันนี้เรามีองครักษ์ครับไม่ต้องกลัวครับผมชิวๆไปหาไม้ด้านบนกันดีกว่า ถ้าไม่มีต้นไม้ก็เดี๋ยวข้ามไปตัดฝั่งนู้นนะครับ มาสำรวจเกาะนี้กัน เกาะนี้ไม่เคยมาเลยเนี่ย โอเคได้อยู่ด้านบนนี้ไม่มีต้นไม้นี่ว่ะ ผมว่าเกาะเกาะนี้น่าจะไม่มีต้นไม้เลยมั้งเนี่ย เฮ้ยได้ยินเสียงพวก Prime Alpha แต่ว่าเจอไม้นะครับ มีไม้ให้เราใช้แล้ว ขอไม้หน่อยโอเค จะได้ craft ที่ขี่ raptor ได้ครับ raptor raptor อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวพิมพ์ตัว P ไปด้วยครับได้หายง่ายโอเค ได้ที่ขี่ raptor มาแล้วนะครับเดี๋ยว up น้ำหนักไปด้วยไม่งั้นขี่ไม่ได้ น้ำหนักไปพันเก้า เซตที่ขี่ต่อ ทีนี้ก็พร้อมลุยเลยครับ ไปเคลียร์พื้นที่บริเวณนี้ให้โล่งเลย เดี๋ยวผมจะเวลเอ่อ raptor ตัวนี้นะครับให้สามารถสู้กับพวก Prime Alpha ได้นะครับโอ้ยโดนเสือกัดลอยเลยเหรอเนี่ยกัดไปกัดไปมา กัดรัวๆกัดรัวๆแล้วกระจุยไปเหลืออีกสอง อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเรียบร้อยครับเหลือแต่นกแล้ว raptor ผมว่ามันเล่นง่ายนะบังคับง่ายแล้วก็เล่นดีกว่าเสือด้วยครับ ถ้าเราอัด damage มันเยอะๆนี่เป็นตัวที่โหดใช้ได้เลยครับผมกระโดดกาดไป กระโดดกาดเรียบร้อยอ๋อนั่นไงเป็น Prime Alpha raptor ครับ เดี๋ยวอัดเลือดไปอีกครับผมเลือดตอนนี้อยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันแปดร้อยสาม แล้วก็เป็น stamina ไปด้วยครับ ไปที่ สองพันสองร้อย speed เอาไปที่ สามร้อยครับ ที่เหลือ damage ไปเลย สู้ได้หรือเปล่าไม่รู้ต้องลองดูครับ โอเคตอนนี้ผมพร้อมแล้วนะครับเข้าไปลุยกับมันกันเลยดีกว่าไม่ไหวก็หนีไม่เป็นไรตัวแดงกล่ำเลยจัดไปมาชาร์จก่อนชาร์จก่อนเข้ามาอู้กัดกระเด็นเลยเหรอ กัดโหดมากครับผม กัดเรากระเด็นเลยอ่ะอู้ยแล้วไวสุดๆด้วยกัดไปกัดไป ไหวหรือเปล่าไม่รู้ต้องลองดู อู้ตีโคตรแรงตีโคตรแรงมากโอ้โหลอยเลยโว้วเอื้อ โอ้ยโหดจัดเลยว่ะ โหดจริงๆครับเลือดออกบ้างหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยไม่ไหวไม่ไหวโกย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  โกยเลยกระโดดไปนู้นเลย อุ้ยมันยังตามลงมาอยู่เว้ยเฮ้ย กระโดดลงก่อนเดี๋ยวตายอุ้ย raptor ตาย <laughs> raptor ตายเลยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยมาตายไกลเกินไปไหมโอ้โหโหด โหดสลัดเลย สุดยอดเลยครับสู้ไม่ได้ครับผม เมื่อกี้ก็ขนาดอัพไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก่อแหกก่อแตกกระเจิงมากมาย ลองใช้ฉลามสู้ดูดิ เลือดฉลามอัพไปที่สองแสนเฮ้ยมันมาแล้วเดี๋ยว จะเอาเหรอจะเอาเหรอมาดิ มาเลยมาเลย มันยอมลงทุนที่จะลงน้ำมาสู้กับผมเลยนะครับ แต่ว่าฉลามโอเคอยู่ไม่เสียเยอะเท่า raptor เมื่อกี้ผมจะกระโดดลงก็กระโดดไม่ทัน โหดมากมาย แล้วก็ดูเหมือนว่าจะมีตัวที่มีแสงอีกนะครับ ไม่ได้มีแค่ตัวนี้ตัวเดียว มันกัดฉลามไม่ค่อยเข้านี่หว่าเสียแค่ทีละพันสองพันเองนะครับถ้ามองไม่ผิด เราน่าจะสู้มันได้อยู่จัดไป ที่ขามันรู้สึกว่าจะมีเลือดออกมานิดนึงแล้วนะครับ ผมว่าสู้ได้แน่นอน แต่ไอตัวนู้นผมว่าไม่ใช่ Alpha Prime นะเพราะว่าสีมันแดงจัดเหลือเกินนะครับ น่าจะเป็น Apex มากกว่า ถ้าฆ่า Apex ได้รู้สึกว่าจะมี skin ด้วยครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องฆ่ามันให้ได้ เดี๋ยวผมจะลงไปวิ่งล่อนะครับตอนนี้ Prime Alpha Raptor เรียบร้อยไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวขอ craft เตียงไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความปลอดภัยนะครับ ฆ่าแมงป่องตัวนี้ก่อนต้องการเตียง คาโน่ตัวนี้หลับยังไม่ตื่นอีกเหรอเนี่ย แต่ถ้าจับคาโน่ก็ไม่สามารถที่จะ craft ที่ขี่ได้ครับ ต้องข้ามไปก่อน เราต้องการที่ขี่ไง <laughs> อุ้ยลอยเลยโอ้โหกว่าจะหล่นลงมาเฮ้ยอะไรแวบๆเฮ้ย เมื่อกี้ผมเห็นอะไรแวบๆผมตาฝาดไปคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย ผมเห็นชัดมากครับ เป็นเหมือนลูกคาโน่ผ่านหน้าผมไปแบบว่า ไวมาก เตรียมของกินมาด้วยมีอะไรให้กินบ้างหรือเปล่า แสดงว่าเนื้อปลามันจะสุ่มแบบว่าได้เนื้อธรรมดามาด้วยนะครับไม่ใช่ว่าจะได้เนื้อปลาอย่างเดียวครับผม ครับเตียงเลย เตียงทำได้นะครับหนึ่งอันแล้วก็ foundation หนึ่งอันครับ foundation ธรรมดา ขาดอะไรทำเป็นฟางได้หรือเปล่าเป็น thatch อะ thatch ก็ไม่ได้เหรอ เราทำเป็นเตียงแบบว่าปิกนิกดีกว่ามั้ง ปิกนิกผมก็น่าจะเรียนรู้มาแล้วเนี่ย Hide Sleeping Bag โอเคเอาใหม่ครับ ต้องพิมพ์เป็นเอ่อ Sleeping Bag แทน ได้อยู่ครับ เอามาวางไว้ก่อนครับ การเราตาย อันนี้ก็คือว่าเราสามารถที่จะเกิดได้ครั้งหนึ่งนะครับ พวกถุงนอนพวกนี้ โอเค ทีนี้ผมก็จะไปวิ่งล่อนะครับ Apex Raptor นะครับ มาทางนี้ครับผม ผมมั่นใจว่า Apex Raptor แน่นอน นี่เลย เลเวล สี่ร้อยแปดสิบ แต่ว่ามันมาจากไหนแล้ว เพราะว่าตอนแรกมันไม่มีนะ อยู่ดีๆก็โผล่มานะครับ ไปวิ่งล่อมันก่อน เข้ามาเลย เข้ามาเลย เข้ามา เข้ามา เฮ้ย มันเห็นเราแล้ว เร็ว โกย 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 วู้วิ่งไวมาก วิ่งไวมากครับผม วู้ทีเดียวเกือบตาย ขึ้นเป็นรูปแบบว่าฟันด้วยครับ น่าจะโหดกว่าพรามอัลฟาอีกมั้งเนี่ย ขึ้นในหลามก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บ รอแป๊บ มันไม่กลัวการอยู่ในน้ำเลยนะครับ กัดไป กัดไป ได้อยู่ เข้ามาเลย เข้ามาเลย ลวดลายสวยมากๆครับ อุ้ยตีแรงกว่าตัวเมื่อกี้เยอะเลยครับผม ฉลามก็ดูเหมือนจะไม่ไหวนะเนี่ย โหดจัดเลยครับ สู้มัน สู้มันแล้ว เลือดมันออกหรือว่าลายที่ตัวมันวะเนี่ย อุ้ยฉลาม ไม่ไหวว่ะ หนีก่อน ไม่ไหวครับ ไม่ไหว damage ไปอีกครับผม โอ้โห โหดมาก เดี๋ยวรีเลือดแป๊บหนึ่ง ไม่ไหวจริงๆ เรามาเจอแบบว่าของแบบว่าโหดมากเลยครับ ตัวนี้ มหาการไดโนเสาร์เลย เคยใช้แต่ตัวโหดๆมาฆ่าไง มันสู้ได้ ตัวนี้สู้ไม่ได้ครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กดผิด กดผิด เกือบตายฟรีแล้ว โชคดีรอดมาได้ เมื่อกี้ถ้ามันกัดโดนตัวผมนี่ผมตายเลยนะครับ ผมอาจจะต้องไปเก็บเลเวลปลาฉลามก่อนมั้งเนี่ย โอ้มันตีแรงจริงว่ะ ที่ตัวมันก็เหมือนจะมีเลือดออก แต่ว่าถ้าสู้จริงๆแล้วเราน่าจะตายก่อนมันนะครับ เลือดเราจะหมดอยู่แล้วเนี่ย ทีละสองสามหมื่นเลยครับ การกัดของมัน โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยว ไม่ไหว ไม่ไหวครับ เก็บเวลก่อนดีกว่า ต้องฆ่ามันให้ได้ เดี๋ยวขอเก็บเลเวลแป๊บ ไม่ละทิ้งความพยายามอยู่แล้วครับ สู้ตาย ไอ้พวกตัวกระจอกพวกนี้ก่อน กัดไป เอามาเพื่อนมา เดี๋ยวค่อยกลับไปฆ่ามัน ถ้าในคลิปนี้ผมฆ่ามันไม่ได้นี่ นอนไม่หลับครับ แต่ถ้าสู้ไม่ได้จริงๆก็ต้องยอมแหละ อาจจะต้องใช้ตัวโหดกว่านี้ในการมาฆ่าไง ผมจะต้องทำการรวบรวมกองทัพเนี่ยเพื่อฆ่ามันให้ได้ อันดับแรกเลยก็เดี๋ยวขอมาฟาร์มนะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นก่อนดีกว่า ตอนนี้ก็จะมีพวกไฟเบอร์นะครับ พวกไม้อะไรต่างๆนะครับ เราจะไปสร้างนะครับบ้านเล็กๆอยู่ตรงนั้นนะครับ เพื่อไว้ใช้ในการรีนะครับ ตัวเองขึ้นมานะครับผม หลังจากที่เราตายครับ แผนการของผมที่จะฆ่ามันในวันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นการใช้กลุ่มนะครับ raptor เราจะจับ raptor ให้มากที่สุดเลยครับ แล้วก็มาอัพสักพักหนึ่งอะอัพพวก raptor นะครับที่เราจับมาได้แบบ ให้ได้เลือดเยอะๆแล้วก็ damage สัก สี่ห้าพัน ก็พอแล้วก็เอาไปลุมมันครับน่าจะไหวอยู่ถ้าเราลุมนะแต่ถ้าตัวตัวนี้ไม่ไหวแน่นอนครับโหดจริงโอ้โหโหดมากๆเลย ไม่เคยใช้แบบว่าตัวธรรมดาฆ่ามันไงเพราะว่าปกติผมจะใช้แบบตัวโหดไปเลยครับ เดี๋ยว craft เป็นเสื้อผ้ามาด้วยดีกว่าเพราะว่าตอนนี้เสื้อผมแตกหมดแล้วนะครับ เหลือแต่ชุดธรรมดาทั่วไปกากๆเสื้อเหล็กก็ไม่สามารถซ่อมได้เพราะว่ามันต้องใช้ smithy ในการซ่อมนะครับ ใส่เป็นเสื้อหนังก่อนแล้วกันชั่วคราวครับผม โอเค ทีนี้ก็ไปจับพวก raptor ฝั่งนู้นกันเลยครับ raptor มันจับง่ายจับไม่ยากเท่าไหร่เจอหอกพิษไม่กี่ทีมันก็สลบแล้วไง ไปลุยกันเลย มันน่าจะยังอยู่ที่เดิมนะครับ เราจะต้อง save ตัวเองให้มากที่สุด แมงป่องนี่ไม่น่าจะสู้มันได้นะ แมงป่องนี่ไม่เอานะครับ เดี๋ยวไปหาจุดที่มี raptor เยอะๆก่อน ตอนนี้มันยังอยู่ที่เดิมเลยนะครับ ตรงนี้ไม่ปลอดภัยที่จะฟาร์มพวกไดโนเสาร์ครับผม เอาเป็นว่าเราจะเริ่มจากตรงนี้ก็แล้วกัน ตรงนี้น่าจะได้อยู่ มีคาโน่อยู่ครับ โอเค เดี๋ยวเราจะจับเป็นคาโน่ก็ได้นะครับ แล้วก็เสือครับผม ผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วเพราะว่าเราไม่ต้องขี่มันก็ได้ครับ แค่ให้มันกัดแล้วก็ up level แค่นั้นเอง ตอนนี้เสือเข้ามาชาร์จเราแล้วนะครับ เตรียมตัวได้ จัดไป โอเค สลบไปแล้วครับ เลเวลหนึ่งร้อย น่าจะได้อยู่มั้ง เดี๋ยวให้มันหลับไปก่อนนะครับ เอาไอ้ตัวนี้อีกหนึ่งตัว เข้ามาเข้ามา จัดไปหนึ่งที เรียบร้อยเช่นกัน ถ้าถูกจังหวะนะครับ บริเวณด้านหน้า เฮ้ย มีไจแกโนซอรัสด้วยนี่หว่า ถ้าได้ตัวนั้นนี่มีโอกาสสู้ได้สูงเลยครับ ต้องฟาร์มเนื้อน่องแบบเยอะๆเลยอะถึงจะได้ เอาเสือก่อนแล้วกันครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไร ขอเสือก่อน เอาเป็นว่าแบ่งกันแล้วกันนะไอ้สองตัวเนี้ย จับเสือสองตัวนี้แล้วก็ไอ้ไจแกโนซอรัสตัวนั้นน่าจะต้องใช้เนื้อน่องเยอะเลยครับ รอแป๊บรอแป๊บ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับเลเวลของไจแกโนซอรัสตัวนี้ก่อนดีกว่าหุ้ยมีสองตัวเลยครับ เลเวลเท่าไหร่วะเนี่ย เลเวลแปดหนึ่งตัวนะครับ อีกหนึ่งตัวเลเวลเท่าไหร่ อีกหนึ่งตัวเลเวลเจ็ดสิบหกผมว่าตัวเลเวลแปดผมน่าจะจับมันได้ครับ แล้วก็มีคาโน่ตรงนี้หนึ่งตัวเลเวลสามสิบสองเฮ้ยมีสองเลยเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนล่วงไปเลยครับหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวเข้ามาเสียบคอหอยไป โอเค เอาให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วกัน ขอเนื้อน่องขอเนื้อน่อง ฟาร์มเนื้อน่องมาด้วยนะครับ อยากได้ใจแกนว่ะ ทำไงดีเอ่ย เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนดูก่อนนะครับต้องการเนื้อน่องมากๆเสือตัวนี้ได้ยังตัวแรก ขึ้นมาเกือบครึ่งแล้วนะครับ ไม่นานก็น่าจะได้ ปล่อยมันนอนตรงนั้นไปก่อนเลย เรามาหาเนื้อน่องจากไอ้พวกนกพวกนี้ดีกว่า พวกนกน่าจะให้เนื้อน่องเยอะที่สุดในเกาะนี้ไง ใช้เป็นอะไรดีอะเป็นปืนธรรมดาแล้วกันครับ ยิงล่อมันลงมาโอเคมันลงมาเลยครับ ตามด้วยหอกพิษเสียบหัวไปสลบไหมเรียบร้อยครับล่วงแล้วพอมันล่วงเราก็จะใช้เป็นขวานตีนะครับให้มันตาย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยซอมโดโด้นี่เราสู้ไม่ได้ครับผม ซอมโดโด้นี่โหดจริง โอ้โหฟาร์มเนื้อน่องยากไอ้ซอมโดโด้แย่งเนื้อหมดเลยโอ้โห ไม่ไหวไม่ไหว ตรงนี้ไม่ใช่พื้นที่ที่ปลอดภัย ต้องหนีอย่างเดียวแล้วครับ โหดมากโหดมาก หนีก่อนหนีก่อน ลงทางนี้แล้วกันครับ อุ้ยลงไม่ได้ด้วยสูงไปลงไปนี่ตายในฐานเดียวเลยปอเต็กตึงรอรับได้เลยถ้าลงทางนี้ ไม่รอดแน่ เปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เสือขาวตัวนั้นก็น่าสนใจว่ะ ให้ได้เสือสักตัวนึงก็พอ ที่ต้องการที่สุดก็คือ raptor เพราะว่า raptor เราสามารถที่จะขี่ได้เลยนะครับที่ขี่มันทำง่ายมาก ยังไม่ได้เลยเหรอเนี่ย แย่หน่อยแย่หน่อย เอาเป็นว่าวัดดวงนะครับไปจับไจแกโนซอรัสเลยดีกว่าครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นตัวเดียวที่จะสู้กับมันได้ ลองดู เอาเลเวลแปดแล้วกันครับ ตัวไหนเลเวลแปดวะเนี่ยดูก่อนนะครับ ตัวแรกนี้เลเวลแปดโอเคผมยิงโดนเลเวลแปดนะครับ เข้ามาเลยเพื่อน ถ้าล่อมันลงน้ำน่าจะได้อยู่เพราะว่าเวลามันอยู่ในน้ำมันจะกัดเราไม่ค่อยโดนนะครับ ยิงไปก่อน ยิงไปเข้ามามันมาแล้วมันมาแล้วเดี๋ยวทีเดียวอาจตายได้ ลงน้ำลงน้ำลงน้ำก่อน ถ้าลงน้ำนี่ได้อยู่ครับ ขอให้มันลงน้ำมาจริงๆเราอยู่ในน้ำเราก็ยิงมันได้นะครับ ยิงไป มุมนี้แหละปลอดภัย มันโดนซอมโดโดตีอยู่เนี่ย ทำไมมันไม่กัดซอมโดโดวะกัดไม่โดนจะมืดแล้วด้วยครับ ผมว่ามันโดนซอมโดโดฆ่าตายแน่นอนเนี่ย ซอมโดโดทำไมโหดจังวะโอ้โห ตัวนี้น่าจะจับไม่ได้เลยครับเสร็จซอมโดโดแน่นอน มาเอาตัวนี้ต่อเลยดีกว่า ตัวนี้น่าจะไหวอยู่มั้ง โดนไปแล้วหนึ่งที จริงๆแล้วผมกลับไปที่บ้านไปเอาลิงมาเนี่ยมังกรมาดีกว่ามั้ง ถ้าอยู่งี้เสียเวลาแน่นอนเลย มืดแล้วด้วยครับ โอ้ยซอมโดโดซอมโดโด มาไวมากมาไวมาก เลือดออกจะตายอยู่แล้วนะครับ แสดงว่ามันโดนใจแกนตัวนี้กัดจะตายเลย ตอนนี้ผมคิดว่าตัวเดียวที่จะฆ่ามันได้ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นมังกรน้ำแข็งนะครับ เอามังกรน้ำแข็งไปฆ่ามันดีกว่าไม่งั้นเสียเวลาแน่นอน บินไปเลยครับ อยู่ไม่ไกลเท่าไหร่ต้องข้ามเกาะฝั่งนี้ไปนะครับ ใช้มังกรน้ำแข็งง่ายกว่า ตัวอื่นเสียเวลาแน่เพราะว่าตอนนี้มังกรน้ำแข็งผมเลเวลตันนะครับแล้วก็ค่าพลังอะไรโหดมากๆเลยครับ สู้มันได้แน่นอน ด้านบนนี้มีมังกรพิษด้วยนะครับ จัดไปดิเรียบร้อยครับ ง่ายดาย ที่ตัวมันมีของหรือเปล่าวะเนี่ย ทำไมฆ่ามันไม่ได้ท็อฟฟี่เลยก็ไม่รู้ครับ ดูดิมีของไหม นี่ไงท็อฟฟี่โอเคโอ้โหได้ท็อฟฟี่มาเลยครับ ลูกกระสุนเพียบเลยเอามาหมดเลย อ๋อมันต้องมาสำรวจที่ตัวด้วยนะครับเดี๋ยวนี้ถึงจะได้ท็อฟฟี่ ได้ท็อฟฟี่มาแล้วก็ชิวๆเลยเดี๋ยวผมจะได้จับมังกรไฟนะครับตัวสุดท้ายที่ยังเหลืออยู่นะครับผม เสียงดนตรีพรามอัลฟาอยู่ไหนไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ขอไปฆ่า Apex Raptor ก่อนดีกว่า เหนื่อยกับมันมาตั้งแต่ part ที่แล้วแล้วเนี่ย จริงๆอยากจะจับแบบว่าไดโนเสาร์ทั่วไปไปลองฆ่ามันดูไงแต่ผมว่าถ้าเกิดว่าเราล้มเหลวเนี่ยมันตายฟรีแน่นอนครับเสียดาย ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เสือที่เราจับเอาไว้เนี่ยตายหรือยังด้วย ผมว่าน่าจะโดนพวกซอมโดโดกินไปแล้วมั้ง ไม่น่าจะรอดครับ มาลุ้นกันว่ารอดหรือเปล่า ใจกงใจแกนยังอยู่นะครับ ฆ่าเลยครับผมซอมโดโดยังไม่ตายเหรอนี่ไงจัดให้ได้จัดให้ได้กระจุยไป ขนาดว่าไจแกโนซอรัสเมื่อกี้ก็โดนสองทีเลยนะครับ อุ้ยซอมโดโดยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย ซอมโดโดนี่มันเป็นตัวที่แบบว่าตายยากมากมายครับผม ตายยากแบบสุดๆเสือได้แล้วนะครับ ได้ทั้งสองตัวเลยครับผม โอเค เดี๋ยวให้เสือนะครับอารักขาบริเวณเกาะนี้ไว้ ไอ้สองตัวนี้ไม่ต้องเอากลับบ้านนะครับ ผมจะให้เฝ้าเกาะตรงนี้ไว้เลย ขออัพค่าพลังให้มันก่อนแล้วกัน เดี๋ยว Apex ซอมโดโดรับรองว่าได้เจอกันแน่ครับ เพิ่มเลือดไปก่อนเลย เลือดตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับ แค่นี้มันก็ไม่ตายแล้ว สบายสบาย อัดเลือดไป เลือดตัวนี้ได้ที่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน เฮ้ย เก้าหมื่นสี่พัน ไม่ใช่ เก้าหมื่นเจ็ดพัน ทีนี้เป็นคิวของ Apex Raptor นะครับที่จะต้องไปลงนรกเป็นรายถัดไปครับผม อยู่ไหน ไอตัวนี้ลูกทีเล็กปล่อยไปครับ โอเคเจอมันแล้วครับ โอ้โหลำแสงมันอลังการว่ะจัดไปหนึ่งทีตายไหม โดนไปหนึ่งทีไม่ตายครับแต่ว่าเดินช้าครับผม เราน่าจะอาศัยนะครับระยะห่างในการฆ่ามันได้ครับ ไม่ต้องให้มันกัดเราโอเค บินวนแล้วก็พ่นพลังไฟไป อุ้ยมันกัดแรงเลยนะครับผม ขนาดมังกรมะลิของเรานะครับโดนไป สองสาม ที เสียเลือดมาประมาณเท่าไหร่เนี่ย สองสาม แสนนะครับ โหดใช้ได้เลย ตอนนี้มันตายไปแล้วครับ ไปดูของที่ตัวมันกันดีกว่า มีอะไรบ้าง Apex Raptor โอ้โห โชคดีครับ ได้เป็นกางเกงอัลฟามาครับผมแจ๋วเลยเจอนี่แมนด้วย พวกปืนอะไรพวกนี้เอามาหมดเลยครับ มีลูกซองแฝดด้วยนะครับ แต่ลูกซองแฝดผมเคยใช้แล้วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ แต่ไอ้ที่แจ๋วนี่คือกางเกงครับ กางเกงแจ๋วมาก พลังป้องกันสามร้อยยี่สิบสามเลยนะครับ ไม่ได้หาง่ายๆครับผม พลังป้องกันเยอะยิ่งกว่าถุงมือของวอร์เดนอีกครับ โอเค แล้วก็ไอ้รองเท้าพวกนี้ได้มาจากตัวอะไรวะเนี่ยไม่ทันดูครับ ได้เป็นรองเท้าแบบว่าที่ใช้ในอากาศหนาวด้วยนะครับ เดี๋ยวขอลองปืนลูกซองหน่อยดิ ดีไหม ไม่เคยเล่นเลยปืนนี้ ลองดู จัดไปดิ สองทีตาย เออ ได้อยู่ครับ Raptor level หกสิบแปด สองทีตายครับ แสดงว่าแรงใช้ได้ ลองตัวนี้ต่อเลย เข้ามาเพื่อน เข้ามาเพื่อน ต้องยิงระยะประชิดนะครับ จัดไป สองดอก ไอตัวนี้สองทีไม่ตาย แต่เกือบตายครับ ทีที่สามตาย เรียบร้อย พวกเลเวลเยอะๆสามที เลเวลน้อยสองทีครับ เสือตัวนี้สลบอยู่ น่าจะเป็นเสือที่ผมแทงเอาไว้แล้วมั้ง จับเลยแล้วกันครับ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ได้ตายแน่นอน จังๆ โอ้โห ใส่เนื้อน่องไป สามสี่ อันเองได้เลยเหรอ สรุปเลยก็คือว่าได้เสือบริเวณเกาะนี้นะครับ สามตัวเลยครับ อัพไปเลย ไอตัวนี้เลเวลดีใช้ได้ครับ เลเวลขึ้นมาเป็น สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้ว ปล่อยไว้ตรงนี้เลย ทีนี้ก็กลับบ้านกันเลยครับ ทีนี้เราก็มาต่อกันที่เกาะลาวาเลยนะครับ เป้าหมายของเราก็คือพวก Apex Raptor นะครับ หรือว่าเหล่า Warden ก็ได้ครับ เราจะทำการฟาร์มพวกชุดเกราะต่างๆนะครับ เราจะได้มีชุดเกราะที่แข็งแกร่งมากขึ้นครับ เพราะว่าวันก่อนผมเคยเจอ Apex Raptor แล้ว แต่ว่ามันไม่ได้ drop ชุดเกราะมาให้เราครับ ก็เลยต้องมาล่าใหม่ครับผม ด้านบนนี้มีนกด้วย เดี๋ยวจัดการมาเลยครับ เผาไปหนึ่งที ตายสอง อีกหนึ่งตัวครับ จัดไป เฮ้ย ตัวสุดท้ายนี่เป็น Badass เหรอ โอ้โห ใช้ได้เลย ฆ่าไปเลยครับ ไม่เป็นไร ฆ่าให้หมด ไอตัวที่ไม่เกี่ยวข้องนี่ฆ่าให้หมดไปครับ ไม่ต้องเอาไว้ พอเราฆ่าเรื่อยๆ เดี๋ยวพวก Warden กับไอ้พวก Prime Alpha มันน่าจะมาเกิดนี่ไง ผมเจอ Apex Carno หนึ่งตัวนะครับ ด้านหน้าเลยครับผม จัดไปดิ จัดไปดิ มา พ่นไฟรัวๆไปครับ ไม่ใช่ Apex ตัวนี้มันเป็น Ancient นี่หว่า ลืมชื่อครับผมเรียกชื่อผิดโอ้โห เล่นมากๆก็เบลอเหมือนกันครับเกมนี้จัดไปจัดไปมาเฮ้ยตัวนี้ตายยากใช้ได้นี่หว่า ตายยากยิ่งกว่า Apex Raptor อีกนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันจะ drop ชุดเกราะหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเราได้ skin แน่นอนครับ จะได้ไปใส่ให้กับไอ้พวก Carno ของเราครับ ใส่แล้วก็จะดูสวยขึ้นเท่ขึ้นแค่นั้นเองแต่ว่า damage ก็เท่าเดิมไม่มีอะไรมากนี่ไง เราได้ skin มาแล้วนี่ครับ ขอชุดเกราะมีชุดเกราะหรือเปล่า ได้ไหมไม่ได้ว่ะ เป็น skin ทั้งสองอย่างเลยครับกับลูกกระสุนทั่วไปธรรมดาไม่มีอะไรมากมาย ไม่มีประโยชน์ผมจะหามันได้หรือเปล่าวะเนี่ยไม่เจอเลยเนี่ย สงสัยต้องฆ่าสักรอบนึงนะครับ อาละวาดไปก่อน ฆ่าให้มันมาเกิดใหม่ครับผม ฆ่าไปเอาให้หมดทุกตัว เจอตัวไหนฆ่าตัวนั้นเลยนะครับ ไม่มีลาเว้นเฮ้ยเหมือนจะเห็น Prime Alpha หรือเปล่าเนี่ย สีแดงๆ เจอแล้วครับหนึ่งตัวครับผม ตัวนี้เป็น Prime Alpha Carno นะครับ อยู่ใกล้กับ Ancient Carno เลยโอ้โห จะไหวเหรอเนี่ย Prime Alpha ตายภายในดาบเดียวนะครับ กระจอกเหลือเกิน ทำไมกระจอกขนาดนี้ก็ไม่รู้โอ้โหกระจอกเกินไปไหมนกอย่ามายุ่งตัวนี้พี่ฆ่าไว้ ฆ่า Ancient Carno ต่อเลยครับ เจอ Ancient Carno สองตัวแล้วนะครับ ตัวแรก drop ของไม่ดีขอให้ตัวนี้ drop ชุดเกราะอัลฟาด้วยเถอะ อยากจะได้เหลือเกิน นกมากินอีกแล้วกระจุยไป ตายไหมตายไหม โอ้โหตายยากใช้ได้ครับ มันกัดโคตรแรงเลยอะเรียบร้อยครับกว่าจะตาย ตายโคตรยากเลย ได้ชุดเกราะมาครับเป็นชุดเกราะเหล็กครับผม ใส่ก่อนแล้วกัน ชุดเกราะเหล็กชุดเกราะเหล็กเฮ้ยอยู่ในตัวมังกรแล้วมั้งเนี่ยอยู่ที่มังกรครับ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซอมโดโดซอมโดโดจะตายอยู่แล้วโอ้พระเจ้า มาทีเผลอโอ้โห เกือบไม่รอดครับ รอดมาได้แบบบุดหวิดมากมาย ชุดเกราะแหกหมดเลยเนี่ย ขนาดชุดเกราะอัลฟาก็เสียหายมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เอาชุดเกราะมา เมื่อกี้ได้ชุดเกราะเหล็กมาอยู่ครับนี่หนึ่งอันเป็นสีน้ำเงินมีสบู่มีหมวกคริสต์มาสนะครับมาให้ใส่ด้วย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นของไดโนเสาร์นี่หว่า ส่วนอันนี้เป็นของเราครับโอเค เดี๋ยวเราจะใส่หมวกคริสต์มาสเล่นกันบ้างดีกว่า ผมเกือบตายเลยนะครับโดนไปเมื่อกี้เรียกได้ว่าสาหัสกันเลยทีเดียว เปลี่ยน skin ให้กับหมวกเราก่อน อ๋อหมวกเราเป็นหมวกอัลฟานี่หว่าว่าแล้วว่าทำไมแตกยาก โอเค ใส่เป็นหมวกซานตาคลอสแทนโอ้แจมใช้ได้ กระจุยไปหมด เติมเลือดก่อนกินเนื้อไปเลยครับ เดี๋ยวไปดูในตัว Prime Alpha ว่ามีของหรือเปล่านะครับชุดเกราะดีๆมีไหมดูก่อน ก็โอเคอยู่นะ มีเป็นไข่มุกสีดำนะครับ แล้วก็เป็นเกราะชิติน เกรดก็ใช้ได้ครับไม่ถือว่าดีมาก ส่วนมากพวกเกรดดีๆมันจะได้จากพวก Apex นะครับผม เป็นหลักเลย Ancient พวกนี้ก็เป็นรอง โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผม สวัสดีครับ